อย่าไปกลัวฮะ โอ้โห ตื้นตันแทนน้องเขาจริงๆนะครับที่เขามีแฟนคลับที่น่ารักแล้วก็มารอตั้งแต่ช่วงบ่ายๆวันนี้ใครมา ไกลที่สุดฮะ ใครมาไกลที่สุดมาจากไหนครับ มาจากอะไรนะ เพชรบุรี มีนบุรีนี่ไกลเหรอฮะ คุณช่างกล้า คุณช่างกล้า มีจากไหนครับ อะไรนะฮะ มาจากใต้ จังหวัดตรังฮะ มีใครไกลกว่าตรังไหมครับ จากไหนฮะ อุบล มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ มาทำงาน ถือว่าไกลถือว่าไกล อุบลอุบลนี่ไกลกว่าตรังไหมฮะ
ไม่ไม่
ตรังไกลกว่าเนาะตรังไกลกว่ามีใครไกลกว่าตรังไหมฮะ จากไหนพี่ ยะลา
เออยะลาไกลกว่า
จากไหน <laughs> จากไหนนะ ช่วยพูดหน่อยฮะ เชียงราย เชียงรายเชียงรายมีใครไกลกว่าเชียงรายไหมฮะ จากไหนฮะ พม่า พม่าจริงเปล่า ดูพาสปอร์ตหน่อย ทำไมพูดไทยชัด เป็นคนพม่าจริงๆเหรอ เอาเป็นลูกครึ่งเอาเอาพาสปอร์ตมาดู เอามายืนยันเลย คือถ้ามาจากพม่าจริงนี่ให้ของรางวัลเลย ขอดูขอดูก่อน พม่าต้องมีพาสปอร์ตแล้วคุณจะพูดภาษาจีนทำไมวะเนี่ย โอ้บัตรประชาชนพม่าใหญ่มากครับผม โอ้มาจากพม่าจริงๆฮะถูกต้องเลยฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับ เป็นแฟนคลับกันมานานยังครับ
ตั้งแต่ประกวดอะค่ะ
ตั้งแต่ประกวดทำไมพูดไทยชัดจัง เอาเป็นลูกครึ่ง คุณพ่อหรือคุณแม่เป็นพม่า
แม่เป็นพม่า
คุณพ่อ
คนไทยอ่ะ
อยู่จังหวัดอะไร
อ่า แม่สาย
อ๋อแม่สายพม่ากับแม่สายก็อยู่ใกล้ๆกันน่ารักมากๆครับของรางวัลให้น้องเลยฮะโอ้โหสุดยอด ตุ๊กตายังไม่ใช่ตุ๊กตารอกัน โอ้โหมาถึงจะเอาตุ๊กตา เดี๋ยวรอกันก่อนขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะโอ้แน่นอนจริงๆสุดยอด เอาละฮะหลายคนคงรำคาญอะไรนะคะ อะไรนะคะ ตุ๊กตารอก่อนรอรับกันจากมือกันเลยฮะวันนี้หลายคนคงรำคาญเสียงผมละใครรำคาญเสียงผมขอเสียงโห่หน่อยฮะ สบายใจ ไม่ต้องกรี๊ดผมแต่โห่ผมผมก็สบายใจตอนนี้ทุกคนขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับกันเดอะสตั๊ด เออ